มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตรียมยื่นศบคคลายล็อกร้านอาหาร ที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี นายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์ หลังผู้แทนสมาคมภัตตาหารไทยและอีก 8 สมาคม เข้าพบนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เพื่อยื่นข้อเสนอให้กระทรวงสาธารณสุขพิจารณาผ่อนคลาย มาตรการสำหรับร้านอาหารให้เปิดบริการได้ หลังสถานการณ์โควิดมีแนวโน้มดีขึ้นนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขได้รับทราบข้อเสนอ มอบให้กรมควบคุมโรคและก็กรมอนามัยจัดทำแนวทางปฏิบัติสำหรับผู้ประกอบการ โดยหลักการนะคะจะต้องมีการดำเนินการเพื่อความปลอดภัย 3 ส่วน ได้แก่ 1. การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ไม่เสี่ยงต่อการกระจาย เช่น เว้นระยะห่าง ไม่แออัด อากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ 2. พนักงานต้องปลอดโดยการได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม หรือว่าหากไม่ได้หรือว่ายังไม่ได้ครบ 2 เข็ม ต้องตรวจคัดกรองด้วยชุดตรวจของ ATK ทุกๆ 3-7 วัน และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองในการให้บริการลูกค้าค่ะ 3. ลูกค้าต้องปลอดอาทิ แสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนผู้ที่เคยติดต้องหายแล้ว 1 เดือน แต่ไม่เกิน 3 เดือน มีผลตรวจของ ATK รับรองว่าไม่ติดหรือว่ามีการตรวจก่อนเข้าใช้บริการ จากการพูดคุยกับตัวแทนทางสมาคมภัตตาคารไทย แล้วก็ตัวแทนร้านอาหารนะคะ ยินดีให้ความร่วมมือ และส่วนหนึ่งที่ได้ดำเนินการเข้มในมาตรการป้องกันโควิดเป็นอย่างดี ทั้งภายในร้านอาหารพนักงาน คนปรุงอาหาร และก็ตามมาตรการที่ทางภาครัฐกำหนด เพื่อให้สามารถเปิดบริการได้อย่างยั่งยืน และผู้รับบริการมีความปลอดภัยค่ะ โดยระยะแรกนะคะ จะเน้นให้ร้านอาหารที่เป็นห้องปรับอากาศ และห้างสรรพสินค้า ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการกระจายได้ง่าย โดยจะนำรายละเอียดหลักการเสนอต่อที่ประชุมศบค ในวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม 2564 นี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ